สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำ เหรียญ หลวงพ่อสาครนะครับ วัดหนองกลับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับผม เป็นเหรียญโภคทรัพย์ สำหรับหลวงพ่อสาครนี้ท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็มีการสร้าง และการปลูกเสกนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับเหรียญ ขี่เต่าครับ ซึ่งสร้างในปี 2552 พุทธคุณเน้นในเรื่องของโชคลาภอุดมสมบูรณ์นะครับ หลวงพ่อสาครทำการปลุกเสกเดี่ยวนานเกือบ 2 ชั่วโมง ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อขณะเริ่มพิธีพุทธาภิเษก ฝนตกหนักพอจบพิธีแล้วก็ดับเทียนชัยฝนหยุดตกนะครับ พิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อสาครขี่เต่า สมชื่อจริงๆเต่ากับน้ำเป็นของคู่กันนะครับ ถึงจะอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวง วันนี้นะครับก็ได้มาแนะนำเหรียญนะครับที่คนกำลังเสาะหานะครับหรืออยากได้เหรียญหลวงปู่นะครับมาบูชานะครับซึ่งเป็นเหรียญ หลวงพ่อสาครนะครับซึ่งเป็นฤกษ์ดีเลิกดีนะครับซึ่งปลุกเสกเวลา 13.39 นาทีซึ่งหลวงพ่อสาครนะครับทำการพุทธาภิเษก วัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อสาครขี่เต่านะครับพอได้เวลา 13.39 นาทีฝนตกกระหน่ำฟ้าร้องทั่ววัดนะครับทั้งที่ไม่มีวี่แวว หรือส่อเขาว่าฝนจะตกลงมาแม้แต่น้อยนะครับ หลวงพ่อสาครดับเทียนชัยฝนหยุดตก แบบง่ายๆนี่แหละครับก็เรียกว่าบารมีนะครับบารมีของหลวงพ่อสาครนะครับวัดหนองกับ ซึ่งหลวงพ่อสาครนะครับท่านก็เป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอด วิชาอาคมต่างๆจากหลวงปู่ทิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างเหรียญนะครับสร้างวัตถุมงคลปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ ทำการลบอักขระเลขยันต์โดยเฉพาะผงพายกุมารนะครับ ซึ่งมี พุทธคุณและราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ มีราคาค่อนข้างสูงของหลวงพ่อของหลวงปู่ทิมนะครับเป็นที่ต้องการของ ผู้ที่นิยมชมชอบในวัตถุมงคลประเภทของอาถรรพ์นะครับมีขั้นตอนวิธีการในการ ปลุกเสกในการลบผงนะครับซึ่งหลวงพ่อสาครท่านก็ได้ ทำการ สร้างพระตามเจริญรอยตามของอาจารย์ท่านนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมของผู้ที่ศรัทธานะครับนะก็ ก็จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแต่ที่นำมาแนะนำนี่เป็นเหรียญนะครับสำหรับผู้ที่นิยมชมชอบในการสะสมเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสาครนะครับ วัดหนองกับเป็นเหรียญโภคทรัพย์ขี่เต่านะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเลิกดีนะครับ 16 มีนานะครับ 2564 นะครับ บารมีหลวงพ่อสาครนะครับ จะดลบันดาลให้มีโชคมีลาภนะครับ เพราะว่าเต่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะ เหรียญเต่าต่างๆ ที่พระเกจิอาจารย์ท่านได้สร้างท่านได้ปลุกเสกนะครับผมก็จะมีหลายพระคณาจารย์นะครับได้กันสร้างสำหรับหลวงพ่อสาครท่านก็ได้สร้างเหรียญนั่งเต่ามาก็จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ปี 52 นี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปนะครับสำหรับการแนะนำเหรียญพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ จังหวัดระยองอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ